พลพรรคนักปรุง
ฟักทองเนื้อหวานนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเอามาทำอะไรได้เยอะมากเลย วันนี้เอามาทำอาหารเพื่อสุขภาพบ้างดีกว่านะครับ เมนูนี้เนี่ยเราจะเป็นอาหารทานเล่นก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นอาหารเคียงกับพวกเมนูปลาเมนูไก่ก็เข้ากันนะครับ ผมจะทำเมนูที่มีชื่อว่าฟักทองย่างหน้าเมล็ดเจียและ เมล็ดแตงโมครับ เมล็ดเจียกับเมล็ดแตงโมเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นของที่มีคุณค่าทั้งสองอย่างเลยสำหรับเมล็ดเจียนะครับคนที่ทานมังสวิรัติเนี่ยครับต้องทานเลยฮะเพราะว่าเขามีคุณค่าเหมือนกับปลาแซลมอนเลยนะครับเขาจะมีโอเมก้าสามโอเมก้าหกนะฮะวันนี้เราจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบห้ากรัมใส่ลงไปก่อนเลย สำหรับเมล็ดแตงโมนะครับคุณค่าเขาก็จะเหมือนพวกถั่วพวกงานะครับควรจะใช้ทั้งหมด ยี่สิบห้ากรัม เราจะต้องเอามาสับให้เล็กลงนิดนึง แล้วก็ค่อยไปผสมกันครับ เราจะใช้ขิงนะฮะ ประมาณ สอง ช้อนชานะครับ ตรงนี้เราจะทำขึ้นมาเป็นเหมือนเหมือนซอสข้นๆ เพื่อมาปรุงรสเจ้าฟักทอง กระเทียมสองกลีบนะครับ เราบดไปด้วยกันได้เลยครับนะฮะ อ่าใช้ได้แล้วครับ น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งนะครับ โชยุหนึ่งช้อนชาครับ สุดท้ายนะฮะผมจะใส่มิโซลงไป อันนี้จะเป็นมิโซสีอ่อนนะครับ จะหวานเล็กน้อย ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เราก็จะมีฟักทอง ฟักทองก็ ลูกเล็กลูกใหญ่ได้เหมือนกันนะฮะ เราก็ ควักไส้ออกนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นสวยงามนะครับ พลเปิดเตาอบไว้นะครับที่ สองร้อย องศาเซลเซียสครับ เอาถาดแบบที่สามารถเข้าเตาอบได้นะฮะ รองด้วยกระดาษไขรองง่ายๆเลยครับ แล้วเราก็เอาแปรงนะครับ ทาให้ซอสคลุมทั่วๆดี สักด้านหนึ่งนะฮะ แล้วก็วางลงไปบนถาดอบครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตาอบของผม สองร้อย องศาเซลเซียสนะฮะ เราจะเอาเข้าอบนะครับ เราอบเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากที่ผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ห้า นาทีสุดท้ายเนี่ยผมจะเอาออกมาแล้วก็ราดน้ำผึ้งเข้าไปอบต่อครับ เอาละครับ ว้าว สีสวยทีเดียวนะฮะเราสามารถดูเช็คดูได้นะครับว่าเอ๊ะมันใกล้สุกแล้วหรือยังนะฮะเราใช้มีดเนี่ยครับจิ้มลงไป ว้าวเนื้อมันนิ่มแล้วนะครับน้ำผึ้งเนี่ยผมใส่ตอนสุดท้ายเพิ่มเพราะว่าก็เพิ่มรส หวานๆนะฮะแต่ถ้าเกิดเราใส่ไปตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะไหม้ครับ แล้วเข้าอบต่ออีกแป๊บเดียวครับให้มันได้สีนิดหนึ่งนะฮะ ใส่น้ำผึ้งเสร็จแล้วนะครับผมนำเข้าอบต่ออีกห้านาทีให้ครบสามสิบนาทีครับ ว้าว โอเค ว้าว หอมมากๆครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ว้าวฟักทองเนื้อนุ่มๆเลยนะครับ เราต้องระวังนะครับไม่ให้มัน overcook ถ้า overcook เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบเหมือนฟักทองบดนะครับ ตัวเมล็ดแตงโมนะครับแล้วก็เมล็ดเจียเนี่ยนอกจากมีคุณค่าแล้วยังสามารถเพิ่มเนื้อสัมผัสทำให้เมนูนี้เนี่ยมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นไปอีกครับและนี่ก็คือฟักทองย่างหน้าเมล็ดเจียและเมล็ดแตงโมครับ ดูรายการจบแล้วชาว YouTube ที่รักในการทำอาหารไม่อยากพลาดรายการดีๆแบบพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับก็ subscribe สิครับ